สวัสดีครับวันนี้ช่องเรามาชี้เป้าที่ดินสวยๆถูกๆกันอีกแล้วนะครับผม คลิปนี้เป็นที่ดิน15ไร่2งาน95ตารางวานะครับราคาเพียงไร่ละ 160,000 บาทเท่านั้นนะครับ และยังแถมยูคาให้ทั้งสวนเลยนะครับผม พิกัดที่ดินอยู่ตำบลเขาไม้แก้วนะครับอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีน พื้นที่ติดหมู่บ้านนะครับน้ำไฟเข้าถึงห่างถนนลาดยางเพียงแค่ครึ่งกิโลเท่านั้นนะครับ ในพื้นที่ปลูกยูคาเต็มสวนเลยนะครับผมแถมให้ทั้งสวนเลยนะครับ ตัดขายเอาทุนคืนได้เลยครับผม ห่างถนนคอนกรีตหรือทางลูกรังเพียงแค่200 เมตรเท่านั้นครับผมเหมาะทำสวนปลูกบ้านนะครับ มีคลองด้วยนะครับใช้น้ำได้ตลอดทั้งปีน้ำไม่แห้งครับผม สนใจก็สามารถติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับเบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปแล้วนะครับคลิกที่ชื่อคลิปครับผมรายละเอียดความเบอร์โทรก็จะเด้งขึ้นมานะครับ อย่าดูโฉนดเอกสารสิทธิ์กันนะครับ เป็นนส4จนะครับผมเอกสารสิทธิ์ สนใจก็ติดต่อสายตรงเจ้าของได้เลยผมสำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ